啦啦啦，啦啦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 ，啦啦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 啦，啦啦啦啦。 เจินพี่น้องมาแอวดอยมาแอวบนดอยแสนเพลินหนักหนามาแอวมาคอยไม่กลอยเต็มฟ้ารรมาชาิดเมื่ตาเจิญมาแอวดอยบปดียวเปิ้ลพัฒนาบ่มีฟินมียาอยู่กันประสาคนดอยถึงบ่มีคนาน้ำมันหอยแต่หมู่เฮาเจ้าดอยก็มีน้ำใจ เอาููแบบสบายสบายกินข้าวง่ายแล้วออกต้องออกนปาปากไวออกไปไถนาหาปู่หาป้าตามประสาหมูเฮาถึงจะได้เอาก็เป็นคนดอยเอาฮักสาวดอยบ่เคยไปขึ้นซอยดาวดึกมาเอามาให้หาหนุมสาวช่วยกันนับดาวหนุมสาวเจ้าดอย ี่น้องมาเอวดอยมาเอวบนดอยแสนเพลินหนักหนามาเอวมาคอยไม่คล้ลอยเต็มฟ้าธรรมชาติงามตาเจิญมาเอวดอยลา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 สวัสดีครับตอนน,ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับดอยปุยครับอาการเป็นไงบ้างครับอย่าอย่าถามถึงอาการเลยครับถามถึงอาการดีกว่า เป็นไงครับมอรถเช่ไหมครับเถึงจะอ้วกครับที่ที่นี่นะครับอากาศก็จะหนาวกว่าข้างล่างนะครับแต่ว่าหนาวกว่าไม่เท่าไหร่พอทนได้ของที่นี่เป็นไงครับคุณยอดมีของขายที่เกี่ยวพวกพวกชาวเขา,าใช่ไหมเ<ป>ยี่ยมมาก,มกามนี่ เนี่ร้านผลไม้โอแพงครับส่งไปมังนอกด้เลยเยี่ยมเออแล้วเดี๋ยวเราไปไหนต่อครับก็เดี๋ยวจะไปดอยดันเซฟครับมั้งนะก็ยังไงไว้แค่นี้ก่อนนะครับของไม่ไหวแล้วครับ